อาจารย์คะพูดถึงปัญหาของวัยรุ่นหน่อยค่ะในเรื่องของการเป็นสิวอย่างสิวฮอร์โมนเนี่ยค่ะถ้าเป็นแล้วมันรักษายังไงคะ
จริงๆเรื่องสิวมันไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นนะมันเป็นได้ทุกเพศทุกวัยตอนเด็กเราอาจจะเจอเยอะหน่อยเพราะว่าฮอร์โมนเราเปลี่ยนแล้วมีหลายสาเหตุบางคนผู้ใหญ่แล้วก็เป็นจากพวกสิวแพ้เครื่องสำอางก็มีบางคนแบบยาสระผมเนี่ยก็จะเป็นแบบตรงโซนหน้าผากยาสีฟันอะไรเงี้ยจะเจอแบบ area รอบๆปากนะครับการรักษาสิวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องดูสาเหตุก่อนแหละว่าเกิดจากอะไรสมัยใหม่เนี่ยมีวิธีการรักษาที่มัน advance ขึ้นกว่าเดิมซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่ The KLINIQUE ดังด้วยแหละเป็นเจ้าแรกๆที่เอาเรื่องเทคโนโลยีการรักษาสิวด้วยแสงครับเข้ามาใช้คือแสงรักษาสิวมันจะหลักประมาณสัก3ความยาวคือเรื่องของสีฟ้าสีแดงแล้วก็สีเหลืองคือสีฟ้าเนี่ยมันจะ target ที่เชื้อ P. acne นะมันฆ่าทำให้เชื้อ P. acne เนี่ยตายถ้าเราใช้ยาอย่างเดียวเนี่ยสักพักเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องการดื้อยาได้แต่ว่าถ้าใช้เป็นการฉายแสงเนี่ยคือยังไงเชื้อมันก็มีการดื้อคือเชื้อที่ยาขนาดไหนเจอแสงสีฟ้าเนี่ยก็ตายนะสีแดงกับสีเหลืองเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนรีจูผิวลดรอยแดงเสริมเข้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจารย์คะแล้วอย่างสิวเลี้ยงไข้หรือสิวที่มันรักษาไม่หายสักทีเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรคะ
สิวเลี้ยงไข้ หลายสาเหตุเลยเช่นว่าแบบพวกสิวแพ้อะไรเงี้ยแล้วบางคนไม่ได้ไปหลีกเลี่ยงสิ่งที่แพ้อย่างเงี้ยก็อาจจะกลับมาหรืออันนึงก็คือรักษาสิวแล้วเหมือนเราใช้แต่ยาเดิมๆคือยาสิวมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวแหละคือถ้าเราใช้แล้วมันอยู่แต่เดิมๆแล้วเราไม่ได้ใช้วิธีอื่นแล้วด้วยเนี่ยสิวมันก็จะดื้อยาอย่างที่บอกไปแล้วว่าการฉายแสงครับมันช่วยเคลียร์พวกเชื้อ P. acne ที่มันดื้อยาบนใบหน้าอย่างเงี้ยได้นะครับ
แล้วอย่างรอยดำรอยแดงถ้าสมมติเราเป็นสิวแล้วมันมีรอยดำรอยแดงเกิดขึ้นเราจะมีการดูแลยังไงบ้างคะ
ครับก็ใช้ยาแต่ว่าอย่างที่บอกว่าของเราเด็กเราจะใช้ยาให้น้อยนะแล้วก็ไปเน้นพวกของใช้เทคโนโลยีมาอย่างที่รอยแดงก็จะมีพวกกลุ่มพวก Vbeam นะครับหรือว่ากลุ่มพวก Pico เดี๋ยวนี้ก็จับพวกกลุ่มเม็ดสีดำเนี่ยแล้วก็เรื่องของความ safety ต่างๆคือจับพวกเม็ดสีที่มันโมเลกุลเล็กๆก็ได้นะเพราะว่าความยาวคลื่นไอ้พวกตัวความชื้นเขาเนี่ยมันจะสั้นมากนะเป็นระดับ nanosec เลยนะ